รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทางนั้นก็ไปอาคารเฉลิมพระเกียรติ ส่วนทางนี้ก็ไปโรงอาหาร แล้วก็ทางนู้นไปสนามเด็กเล่น นัดกับพี่โจไว้ไปหาพี่โจดีกว่า
แหมนี่เรามาสายหรือว่าเราเดินหลงกันแน่เนี่ย
มาพอดีเลยค่ะพี่โจอ่อมเนี่ยเดินเพลินเลยค่ะ
พี่ก็เหมือนกันพี่ก็เดินเพลินแต่พี่คิดว่านะโรงเรียนแห่งนี้พื้นที่สีเขียวเยอะมากทำให้เราเดินเพลินแต่สุดท้ายก็มาเจอกันอยู่ดี
จริงค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เรามาถือโอกาสเปิดรายการกันเลยไหมคะพี่โจ
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสหพัฒน์ให้น้องปี 6 นะครับรายการที่จะมาตามหาเด็กดีเด็กที่มีคุณธรรมและความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กไทยทุกคนครับ
พร้อมรับแรงบันดาลใจในการทำความดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ผ่านสาระความสุขและความสนุกมากมายค่ะ และวันนี้นะคะเรามาตามหาเด็กดี หรือยอดมนุษย์ตัวจิ๋วกันที่โรงเรียนวัดทรงคนอง กิมไน้บำรุงวิทย์ จังหวัดนครปฐมค่ะ
และผู้ที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับนั่นก็คือบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนบริษัทที่ส่งเสริมการทำความดีเพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมครับ
และวันนี้นะคะ รายการของเราค่ะ จะมีสาระความสุขและความสนุกอะไรบ้างไปชมตัวอย่างพร้อมกันเลยค่ะ
จัดเต็มนะครับไปด้วยสาระความรู้แล้วก็ความสนุกขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องติดตามตลอดทั้งรายการของเราเลยนะครับส่วนตอนนี้ได้เวลาที่เราจะไปฟังท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนนะครับเล่าถึงการปลูกฝังน้องๆให้เป็นคนดีมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์กันเลยครับ
เอกลักษณ์ของโรงเรียนวัดทรงคนอง กิมไน้บำรุงวิทย์นะครับก็คือใฝ่ดีมีจิตอาสานะครับโรงเรียนเราโดดเด่นในเรื่องของกิจกรรมลูกเสือ นะครับเพราะว่าเราเป็นโรงเรียนต้นแบบลูกเสือนะครับแล้วเราก็นำกิจกรรมพวกนี้มาฝึกให้เด็กมีความใฝ่ในการรักการเรียน แล้วก็มีจิตอาสาในการช่วยงานในทุกๆด้าน แล้วก็ในเรื่องของความซื่อสัตย์นะครับในเรื่องของของหายได้คืน ซึ่งเราจะทำกิจกรรมเนี้ยเป็นประจำ ก็จะมีเด็กที่ทำของหายนะครับก็จะมีคนเก็บได้มาส่งน้องอาร์มเป็นเด็กที่มีจิตใจดีนะครับแล้วก็มีจิตอาสาตลอดไม่ว่าคุณครูจะทำอะไรน้องอาร์มจะเสนอตัวช่วยตลอดเป็นเด็กที่วินัยสูงมากนะครับรับผิดชอบในตนเองให้ซ้อมบางทีผอ.มีภารกิจบอกน้องอาร์มซ้อมน้องอาร์มก็จะนั่งซ้อมไม่ไปไหนนะครับแล้วก็มีความตั้งใจดีมากครับ
ช่วงเด็กดีเพื่อชาติ
ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนมากๆเลยนะครับส่วนตอนนี้ได้เวลาที่เราจะไปตามหายอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี 6 กันแล้วนะครับกับช่วงเด็กดีเพื่อชาติครับ
ใช่แล้วค่ะพี่โจอ่อมได้ข่าวมาด้วยนะคะว่ายอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราในวันนี้นะคะ อยู่แค่ป.4 เองค่ะ แต่ว่ามีความเป็นผู้นำแล้วก็มีจิตอาสาด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือน้องชอบเป่าขลุ่ยมากๆเลยค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าชอบเป่าขลุ่ยเหมือนพี่ได้ยินเสียงขลุ่ยเลยไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
อ่อมว่านะคะต้องใช่แน่ๆเลยค่ะพี่โจต้องเป็นยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราแน่ๆค่ะ
เอางี้งั้นเดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าของเสียงขลุ่ยกันเลยดีกว่าไหม
ดีค่ะพี่โจไปกันเลยค่ะ
อ่ะไป เป่าขลุ่ยเนาะนี่คือเสียงของคนคนนี้นะครับนี่คือยอดมนุษย์ตัวจิ๋วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวให้น้องอาร์มแนะนำตัวให้พวกเรารู้จักกันหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวีรพัฒน์รุ่งเรืองศรี ชื่อเล่นน้องอาร์ม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยพี่ได้ยินเสียงขลุ่ยที่น้องอาร์มเป่าเนี่ยเพราะมากๆเลยพี่อยากถามว่าทำไมเราถึงชอบเป่าขลุ่ยอะครับ
เพราะว่าสนุกและทำให้ผมมีสมาธิขึ้นครับ
เป็นเด็กที่รักในดนตรีไทยด้วยนะคะ
ครับ
น้องอาร์มคะนอกจากการเป่าขลุ่ยแล้วเนี่ยเห็นว่าน้องอาร์มเป็นเด็กกิจกรรมใช่ไหมคะ ไปประกวดมาเยอะแยะเลยนะคะพี่โจน้องอาร์มไปประกวดอะไรมาบ้างคะได้รางวัลอะไรบ้างคะ
ประกวดคัดลายมือภาษาไทยได้รางวัลชมเชยครับ ประกวดเขียนคำขวัญกวีรุ่นใหม่หัวใจต้านยาเสพติดได้รางวัล รองชนะเลิศอันดับ 1ครับ
และนอกจากนี้ครับอ๋อมน้องเนี่ยยังมีความเป็นผู้นำด้วยน้องอาร์มครับอยู่โรงเรียนปกติเราเป็นผู้นำเรื่องอะไรบ้างครับ
เป็นผู้นำหมู่ลูกเสือ คอยดูแลความเรียบร้อยและระเบียบวินัยครับได้เป็นสภานักเรียนได้นำท่องมงคลชีวิตครับ
ว่านอกจากนี้ค่ะน้องอาร์มก็ยังเป็นเด็กที่มีจิตอาสา ช่วยเหลืองานคุณครูแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะ น้องอาร์มช่วยเหลืองานที่โรงเรียนยังไงบ้างคะ
ช่วยเหลือเพื่อนๆทำความสะอาดในห้องเรียนให้สะอาด ช่วยคุณครูเก็บของและถือหนังสือครับ
น้องอาร์มครับ เด็กที่มีความซื่อสัตย์เนี่ยต้องเป็นแบบไหนครับ
ไม่โกหกผู้อื่น ไม่ลักขโมยของผู้อื่นครับ
แล้วน้องอาร์มคิดว่าการที่เราเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็มีความซื่อสัตย์เนี่ยดีต่อตัวเรายังไงคะ
เป็นที่รักของผู้อื่น ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนครับ
ยอดเยี่ยมมากเลย ถ้าเกิดว่าประเทศชาติของเราเนี่ยนะครับผมมีแต่เด็กดี มีแต่เด็กที่มีความซื่อสัตย์คิดว่าประเทศชาติของเราจะเป็นยังไงครับ
ไม่มีการลักขโมย แล้วน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ
สุดท้ายนี้ค่ะน้องอาร์มอยากฝากอะไรถึงคนที่ไม่ดีหรือว่าไม่มีความซื่อสัตย์บ้างคะ
อยากให้ทุกคนจริงใจต่อกันแล้วทำดีกันทุกๆวันครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ และนี่แหละครับ คือยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี 6 ของเรานั่นเองนะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณน้องอาร์มมากๆนะครับ ที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทุกคนนะครับ ทางรายการขอมอบผ้าคลุมยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว
และประกาศนียบัตรให้กับน้องไปเลยค่ะ หน้าที่ของน้องอาร์มยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ในวันนี้ค่ะน้องอาร์มแล้วก็เพื่อนๆนะคะ จะชวนเราไปทำกิจกรรมความดีกันด้วยค่ะ แต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นนะคะ ต้องติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
ใช่แล้วนะครับ แต่อีกหนึ่งกิจกรรมสุดพิเศษของเราในปีนี้นะครับที่จะมาร่วมกันเชิญชวนโรงเรียนที่เข้าร่วมรายการสหพัฒน์ให้น้องปี 6 นะครับมาร่วมกันประกวดร้องเพลง และแสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านบทเพลงความซื่อสัตย์เพื่อส่งเสริมนะครับให้เด็กๆทำความดี มีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยครับ
ใช่แล้วค่ะ โดยทั้ง 26 โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการนะคะ จะต้องทำการแข่งขันเพื่อชิงรางวัล โรงเรียนไหนนะคะ ที่ทำการแสดงโชว์ความสามารถได้อย่างยอดเยี่ยม และได้คะแนนตามเกณฑ์การตัดสินของคณะกรรมการมากที่สุดจำนวน 5 โรงเรียน ก็จะได้รับรางวัลจากทางโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาติไปค่ะ โดยสามารถติดตามรุ้นโรงเรียนที่จะได้รับรางวัลในสัปดาห์สุดท้ายของรายการสหพัฒน์ให้น้องปีที่ 6 ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ส่วนตอนนี้ครับได้เวลาที่เรานะครับจะมาร่วมกันเชียร์และส่งกำลังใจให้กับน้องๆโรงเรียน วัดทรงคนอง กิมไน้บำรุงวิทย์จังหวัดนครปฐมกันเลยครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอชมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ยนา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  ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดชมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะคะ
เรียนรู้สิ่งใด เรียนรู้จากคน เรื่องราวทุกอย่างคนเป็นผู้สร้างขึ้น ดังนั้นถ้าต้องการเรียนรู้สิ่งใดให้เรียนรู้จากคน ซึ่งล้วนเป็นขุมทรัพย์แห่งความรู้และประสบการณ์
ช่วงเด็กดีรักชุมชน
และช่วงนี้คือช่วง ใช่แล้วนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณครูผู้นำกิจกรรมของเรานะครับ นั่นก็คือครูส้มนั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูส้มครับ กิจกรรมของเราในวันนี้คือกิจกรรมอะไรครับ
ค่ะกิจกรรมในวันนี้ก็คือกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้ให้ชุมชนนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยเราจะไปร่วมปลูกต้นไม้กันโดยนำยางนะคะของล้อรถยนต์เนี่ยมาปลูกต้นไม้นะคะเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโบราณสถานที่สำคัญของวัดทรงคนองนั่นก็คือเก๋งจีนค่ะเราก็จะนำยางล้อรถยนต์เนี่ยมาทำเป็นกระถางของต้นไม้นะคะก็เป็นการใช้วัสดุเหลือใช้นะคะให้เกิดประโยชน์ค่ะ
ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ดีต่อใจมากจริงๆนะคะ นอกจากจะไม่ทิ้งของไปโดยเปล่าประโยชน์แล้ว น้องๆยังนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับส่วนรวมด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ เรามาถามความพร้อมของน้องๆกันก่อนค่ะ น้องๆพร้อมไหมคะ พร้อมครับถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ ไป ลุย
เรามาถามความรู้สึกของน้องๆกันบ้างนะคะ ว่ามาทำกิจกรรมในวันนี้ได้อะไรค่ะ
ได้เอายางรถยนต์มาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
รู้สึกภูมิใจที่วัดทรงคนองมีพื้นที่สีเขียวมากขึ้นครับ
โอเคค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ นอกจากวันนี้นะคะ น้องๆจะได้ทำกระถางปลูกต้นไม้จากวัสดุเหลือทิ้งที่ไม่ใช้แล้วนะคะ อย่างยางรถยนต์แล้ว น้องๆยังทำให้วัดทรงคนองวัดเก่าแก่ในชุมชนของน้องๆมีพื้นที่สีเขียวมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมนะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณครูส้มแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยนะครับออมครับพอเห็นน้องๆเป็นเด็กดีเด็กเก่งกันแบบนี้นะครับทางรายการของเราก็ขอมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์นะครับให้กับเด็กดีประจำโรงเรียนวัดทรงคนองกิมไนท์บำรุงวิทย์จังหวัดนครปฐมเพื่อเป็นรางวัลแห่งการทำความดีและความซื่อสัตย์กันไปเลยครับ
ช่วงฐานการเรียนรู้
เข้าสู่ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์กันแล้วนะครับ ซึ่งช่วงนี้น้องๆนะครับก็พร้อมที่จะมารับความรู้แล้วก็ความสนุกเกี่ยวกับเรื่องของขยะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคัดแยกขยะ หรือว่าการลดปริมาณขยะ เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ต่อโรงเรียนและต่อชุมชนครับ
และวิทยากรประจำฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ของเราในวันนี้นะคะ ขอต้อนรับคุณมนตรีเงินดีจากบริษัท Green Style จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
วันนี้ครับพี่ตีเลยจะชวนพวกเราครับ มาจัดการขยะหรือว่าลดการใช้ขยะให้ได้มากที่สุด เพื่อไม่ต้องไปนั่งอยู่บนกองขยะ คราวนี้เรามาจัดการขยะครับ แต่เรามีหลักการอันนี้ครับเขาเรียกว่า 3R R แรกครับคือ reduce ลดการใช้ 2 reuse ครับใช้ซ้ำ 3 recycle เอาขยะครับที่สามารถขายได้ซื้อได้ขายได้เอาไปผ่านกระบวนการใหม่เพื่อ เปลี่ยนมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ให้กับพวกเรา กิจกรรมต่อไปเราจะชวนน้องๆมาทำสิ่งประดิษฐ์ครับ เอาแก้วนะครับ เอามาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่เรานี่ครับจะทำ นี่เลยที่ใส่อุปกรณ์หรือใส่ของนะครับ จากแก้วน้ำที่เราทิ้งแล้วนะครับ อยากทำไหมครับ อยากนั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ
มาประดิษฐ์ที่ใส่ของจากแก้วพลาสติกเหลือทิ้งกันค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีแก้วพลาสติกเหลือทิ้ง กระดาษเหลือทิ้ง เชือก ปากกาเมจิก กาว กรรไกร และอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ นำแก้วพลาสติกมาเจาะรูทั้งสองด้าน ตกแต่งแก้วพลาสติกตามจินตนาการ นำเชือกมาร้อยเป็นหูหิ้ว เพียงเท่านี้ก็จะได้ที่ใส่ของน่ารักน่ารักจากแก้วพลาสติกเหลือทิ้งไว้ใช้งานแล้วค่ะ
ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สนุกแล้วก็สร้างสรรค์มากๆเลยนะครับและวันนี้นะครับน้องๆก็ได้รับความรู้ในเรื่องของขยะนะครับผมทั้งวิธีการลดปริมาณขยะการคัดแยกขยะนะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนแล้วก็ชุมชนของน้องๆเองด้วยนะครับทีนี้ครับอยากจะถามพี่มนตรีครับว่าวันนี้เนี่ยน้องๆได้สาระความรู้และความสนุกอะไรบ้างครับ
ครับวันนี้นะครับน้องๆนะครับก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการจัดการขยะตั้งแต่รีไซเคิลนะครับ reuse หรือ reduce นะครับซึ่งน้องๆสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
ค่ะวันนี้นะคะน้องๆก็ได้รับความรู้ไปมากมายนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณมนตรีมากๆนะคะ ที่มาให้ความรู้กับน้องๆในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
และในช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์โดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนครับก็อยากจะให้น้องๆและคนในชุมชนครับได้เรียนรู้วิธีการคัดแยกขยะที่ถูกต้องครับเลยมอบตาชั่งและถังขยะทั้งหมดนี้ให้กับทางโรงเรียนไปเลยครับ โอเคครับได้เวลาความสนุกสุดสร้างสรรค์กันแล้วนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยน้องๆจะได้เล่นเกมสนุกๆนะครับที่จะเพลิดเพลินไปกับคำสุภาษิตที่สอดแทรกในเรื่องของคุณธรรมและความซื่อสัตย์กับเกมที่มีชื่อว่าเด็กดีทายได้ครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกติกากันเลยครับ
แบ่งเด็กๆออกเป็น 2 ทีม ทีมละ 5 คน ให้แต่ละทีมส่งตัวแทน 1 คน ออกมาทายคำใบ้สุภาษิตที่อยู่บนศีรษะ และให้ลูกทีมที่เหลือช่วยกันใบ้คำสุภาษิตด้วยท่าทางและคำพูด ภายในเวลาที่กำหนด แข่งรอบละทีม ทีมไหนทายได้มากที่สุดเป็นฝ่ายชนะ
โอเคครับหลังจากที่ฟังกติกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะแข่งขันต้องเช็คความพร้อมหน่อยดีกว่าครับเดี๋ยวเริ่มต้นด้วยทีมสีแดงของผมเลยนะครับสีแดงครับพร้อมไหมครับ
ค่ะ ฟังทีมสีชมพูกันบ้างนะคะทีมสีชมพูพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเริ่มค่ะ ไปค่ะ ตัวนี้ทำท่ายังไง
กระต่าย
มีคำว่ากระต่าย
กระต่ายขาเดียว
เก่งมากค่ะต่อค่ะคำนี้ค่ะคำนี้
มาอนุบาล3อะ
ปั้น
มีคำว่าปั้นมีคำว่าปั้น
ปั้นน้ำ
ขออีกสองพยางค์ขออีกสองพยางค์พูดมาเลยพูดมาเลยคิดถึง
ปั้นน้ำวง
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
ตัว
มีคำว่าปั้นน้ำแล้วก็มีคำว่าตัวค่ะหนึ่งพยางค์ปั้นน้ำแล้วก็อะไรตัวข้ามไหมคะข้ามไหมข้ามนะคะไปต่อค่ะคำต่อมาค่ะ
ข้างหน้าก่อน ก่อนตัว มอมอ
มอมอ
หอแพะ
ตลกไหมเนี่ย
มอมอ
วัว
บัวหาง
วัวล้อมคอก
ของหาไม่เจอเรียกว่าของ
ของหาย
เป็นอะไร
วัวล้อมของหาย
ไม่
วัวหาล้อมคอก
ถูกต้องบัวหาล้อมคอกค่ะไปต่อ เอาหาอย่างเดียวเลย
เชือด
ถูกเชือด
ไก่ให้ลิงดู
เก่งมากค่ะไปต่อค่ะ
งูกินหาง
เก่งมากค่ะได้ไป4คำค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นตาของทีมสีแดงแล้วนะครับพร้อมไหมครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับ เริ่มครับ อะไรมี5พยางค์
เส้นผม
อะไรอีกอะไรอีกอะไร
เส้นผมบางภูเขา
โอเคถูกต้อง คำนี้
ชัก
มีอะไรข้างโรงเรียน
แม่น้ำ ชักแม่น้ำทั้งห้า
โอเคถูกต้องคำต่อไปคำที่3
จับ
จับอะไร
แพะจับแพะชนแกะ
โอเคถูกต้องเร็วมากเลยเก่งมากอึ๊บ โอ้หลายคำเลย1 2
ตำ
เหลืออีก4คำอะไรอ่ะ
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ถูกต้องเอ้ยเก่งมาก อึ๊บ
พลิกหน้ามือเป็นหลังมือ
พลิกหน้า <laughs> โอเคครบ โอ้โหเก่งมาก เราก็มาสรุปคะแนนกันนะครับโดยทีมสีแดงนะครับได้ไป5คำนะครับเก่งมากๆเลยครับ ส่วนทีมสีชมพูได้ไป4คำนะครับขอเสียงปรบมือให้สีชมพูด้วยครับ
และทางรายการนะคะขอมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนให้กับทีมสีแดงและทีมสีชมพูไปเลยค่ะ
ครับผมได้เวลานะครับที่เราจะมาเฉลยคำสุภาษิตกันแล้วนะครับสำหรับคำแรกครับพลิกหน้ามือเป็นหลังมือหมายถึงการเปลี่ยนแปลงหรือผิดแปลกไปจากเดิมเป็นอย่างมากคำต่อมานะครับตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหมายถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมลงทุนลงแรงเป็นอย่างมากแต่ได้ผลลัพธ์ที่ไม่คุ้มค่าคำต่อมานะครับจับแพะชนแกะหมายถึงการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างขอไปทีเพื่อให้งานลุล่วงแต่อาจจะไม่สมบูรณ์ไม่เรียบร้อยหรือไม่ดีเท่าที่ควรคำต่อมานะครับชักแม่น้ำทั้ง5หมายถึงการพูดจาหวานล้อมหาเหตุผลต่างๆมาทำให้เกิดความน่าเชื่อถือและได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ เส้นผมบางภูเขาหมายถึงเรื่องง่ายๆที่คิดไม่ออกคิดว่าเป็นเรื่องยากหาวิธีแก้ไขไว้มากมายแต่สุดท้ายปัญหาเหล่านั้นกลับแก้ไขได้ง่ายนิดเดียวครับ
คำต่อมาค่ะงูกินหางนะคะก็หมายความว่าพัวพันเกี่ยวโยงกันเป็นทอดๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ เชือดไก่ให้ลิงดูนะคะก็หมายความว่าการลงโทษให้ดูเป็นตัวอย่างเพื่อไม่ให้ผู้อื่นทำตามค่ะคำต่อมานะคะวัวหายล้อมคอกค่ะหมายถึงเมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นค่อยมาคิดหาทางแก้ไขหรือหาทางป้องกันค่ะ ปั้นน้าเป็นตัวนะคะหมายความว่าการสร้างเรื่องเท็จให้เป็นจริงเป็นจังขึ้นมาค่ะและคำสุดท้ายนะคะกระต่ายขาเดียวค่ะก็หมายความว่ายืนกรานไม่ยอมรับผิดปากแข็งยืนยันคำพูดเดิมค่ะ
ส่วนตอนนี้นะครับได้เวลาที่เราจะไปชมคลิปดีๆนะครับจากโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาตินะครับเป็นโครงการที่จะปลูกจิตสำนึกนะครับให้น้องๆเนี่ยทำความดีมีคุณธรรมและมีความซื่อสัตย์เพื่อสังคมไทยของเรานั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ความซื่อสัตย์
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าไผบ่มี ชาตินี้เอาดีบ่ได้ มีความหูท่วมหัว เอาตัวบ่รอดนักไป กดโกงแล้วไผจะหับไว้ห่วมการห่วมงาน กดโกงแล้วไผจะหับไว้ห่วมการงานเอ้ย
มาซื่อสัตย์กันนะเจ้า
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
มากคนมากวาสนาคนเราทุกคนล้วนมีวาสนาบารมีถ้าทุกคนเอาวาสนาบารมีมารวมกันบริษัทก็จะเจริญก้าวหน้า
ช่วงเมนูเด็กดี
ถึงช่วงเวลาความอร่อยกันแล้วนะครับกับช่วงเมนูเด็กดีครับซึ่งช่วงนี้เราก็มีตัวแทนจากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนมาร่วมกันทำอาหารให้น้องๆได้รับประทานกันด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และเมนูของเราในวันนี้คือเมนูอะไรคะ
บะหมี่ซื่อสัตย์ผัดสุกี้ทะเลครับ
โอเคค่ะเมนูของเราในวันนี้น่ารับประทานมากๆเลยนะคะพี่โจ้ถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้เรามีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
มีบะหมี่ซื่อสัตย์ครับบะหมี่ที่ไม่มีผงชูรสครับปลากระป๋องซื่อสัตย์ปลากระป๋องที่อุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและแคลเซียมสูงครับ
ค่ะแล้วก็จะมีกุ้งปลาหมึกนะคะแครอทผักกาดขาวผักบุ้งจีนและขึ้นช่ายค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็จะมีไข่ไก่ครับกระเทียมน้ำมันมะพร้าวซอสสุกี้น้ำตาลอ้อยแล้วก็ซีอิ๊วขาวสูตรโซเดียมต่ำครับ
เตรียมของครบแล้วเรามาลวกบะหมี่ซื่อสัตย์กันเลยดีกว่าครับ
มาเลยครับ
ลวกประมาณ 2-3 นาทีนะครับจะได้เส้นที่เหนียวนุ่มกำลังดีครับ
ค่ะ
ได้เส้นบะหมี่ซื่อสัตย์ที่ไม่มีผงชูรสแล้วนะครับเรามาผัดสุกี้กันเลยดีกว่าครับ
ได้ค่ะ
มาเลยครับ
น้ำมันมะพร้าวครับกระเทียมสับครับ
หลังจากนั้นนะคะก็ผัดกระเทียมให้หอมค่ะ
ต้องรีบแล้ว ครับ
เอากุ้งลงก่อนนะครับ
ครับ
ตามด้วยปลาหมึกครับ ตามด้วยไข่ไก่ครับ
เราก็จะใส่ไข่ไก่นะคะ เพื่อเพิ่มโปรตีนค่ะ แล้วก็ทำให้อาหารของเราเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ พอไข่สุกนะคะ เราก็จะใส่แครอทลงไปค่ะ แครอทนะคะก็จะช่วยเพิ่มวิตามินนะคะ แล้วก็ทำให้อาหารของเรามีสีสันน่ารับประทานอีกด้วยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ
ตามด้วยผักกาดขาวครับ
ครับ
หลังจากที่ผักกาดขาวสลดแล้วตามด้วยผักบุ้งจีนนะครับ เพิ่มความหอมให้กับเมนูด้วยขึ้นช่ายนะครับ
ครับ
ตามด้วยบะหมี่ซื่อสัตย์ที่ไม่มีผงชูรสของเรานะครับ
ค่ะ
ครับ
ตามด้วยซอสสุกี้ของเรานะครับ
ครับผม
หอมมากค่ะ
ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวสูตรโซเดียมต่ำนะครับ
ครับ
ตามด้วยน้ำตาลอ้อยครับ
ครับ
เราจะเพิ่มความอร่อยด้วยปลากระป๋องซื่อสัตย์ตัวโตๆของเราลงไปนะครับ
เอาเลยครับผมมา
ค่ะ เมนูของเราในวันนี้ได้ประโยชน์เต็มๆจานเลยค่ะ
เสร็จแล้วนะครับบะหมี่ซื่อสัตย์ผัดสุกี้ทะเลของเราครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเราไปเสิร์ฟความอร่อยให้น้องๆกันเลยครับ
น้องๆ คะ เมนูบะหมี่ซื่อสัตย์ผัดสุกี้ทะเลของเราวันนี้อร่อยไหมคะ
แล้ววันนี้นะครับก็ได้เห็นน้องๆจากโรงเรียนวัดทรงคนองกิมไนท์บำรุงวิทย์จังหวัดนครปฐมนะครับเป็นทั้งเด็กเก่งและเด็กดีแบบนี้นะครับก็ทำให้พวกเรามีความสุขมากๆครับพวกเราเลยอยากขอส่งต่อความสุขกลับคืนให้กับน้องๆครับด้วยการมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ Yelly Riches และอุปกรณ์กีฬาจาก Mountain อุปกรณ์กีฬาที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลกครับไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลโลกฟุตบอลยูโรปาลีกและกีฬาโอลิมปิกเพื่อให้น้องๆนะครับมีความสุขและสนุกกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงครับและก็ถังขยะแยกประเภททั้งหมดนี้ให้น้องๆไปเลยครับ
และทางรายการขอมอบประกาศนียบัตรเพื่อแสดงว่าโรงเรียนแห่งนี้ได้ปลูกฝังให้เยาวชนเห็นถึงคุณค่าการทำความดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยค่ะ โรงเรียนไหนนะคะที่มีน้องๆที่ทำความดีซื่อสัตย์แบบนี้ค่ะ ส่งเรื่องราวดีๆ มาได้ที่ Facebook ซื่อสัตย์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ รายการสหพัฒน์ให้น้องตอนยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี 6 สนับสนุนเด็กดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนได้ทำความดีกันต่อไปค่ะ
รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าผมจะพาไปพบกับโรงเรียนไหน และน้องๆที่ทำความดีในเรื่องอะไรต้องติดตามให้ได้นะครับ ส่วนตอนนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้